หลายคนนะครับติดตามหมอไมค์เนี่ยเพราะว่าอยากรู้เรื่องไมเกรนถูกไหม <coughs> แล้วก็เคยไปอ่านหนังสือหรือดูคลิปนู่นนี่นั่นก็รู้สึกว่ามันมีการรักษาเรื่องยาฉีดไมเกรนนะ ต้องบอกก่อนว่ายาฉีดเนี่ยทางภาษาหมอเรียก anti CGRP ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะไปจับกับเขาเรียกตัวรับในสมองที่เป็นตัวกลไกหลักของโรคไมเกรนกลไกหลักแปลว่ามันมีกลไกหลายกลไกแต่กลไกหลักคือเรื่องของ CGRP ซึ่งอยู่ในสมองและยาตัวนี้เนี่ยฉีดไปแล้วมันจะไปจับกลไกนั้นทำให้โรคไมเกรนความถี่ลดลงไม่ว่าจะเป็นแบบไมเกรนปวดหัวหรือเวียนหัวก็ตามมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่คนที่ใช้ยาตัวนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าคุณหมอแนะนำคุณอย่างไรเนาะซึ่งปกติยาตัวนี้ก็จะมีด้วยการหลากหลายยี่ห้อจะมีตั้งแต่ฉีดเดือนละ1ครั้งเดือนแรกบางยี่ห้อฉีด2เข็มบางยี่ห้อฉีด1เข็มแล้วก็ฉีดต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกเดือนเดือนละ1ครั้งแต่ส่วนมาก ก็มักจะแนะนำว่าโอเคเดี๋ยวลองสัก 3-6 เดือนแรกก่อนนะแล้วค่อยๆลดยาลงหรือว่าดูอาการหลังจากนั้นอีกทีนึงแต่บางยี่ห้อเนี่ยก็จะฉีดแบบ3เดือนครั้งก็มีครับเนาะซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วยที่อยู่ไกลมาตรวจ ติดตามการรักษาต่อเนื่องไม่ได้ทุกเดือนนะครับก็จะแบบมีฉีดแบบเข้ากระแสเลือดต้องฉีดทางน้ำเกลือเนาะหรือฉีดเข้าทางคล้ายๆดิบยาอย่างเงี้ยนะครับเป็นกระปุกน้ำเกลือเล็กๆขนาด100 ซีซีค่อยๆหยดไปซึ่งใช้เวลาหยดประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าแบบยาบางอย่างเนี่ยที่แบบฉีดไหล่ปุ๊บหรือฉีดหน้าท้องเนี่ย1ครั้งปุ๊บอีก5นาทีกลับบ้านก็มีนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะช่วยลดความถี่การเป็นไมเกรนได้เดือนแรกเนี่ยราวๆสักครึ่งหนึ่งหรือราว 50% เดือนถัดไปก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่า โรคไมเกรนคุณรู้อยู่แล้วมันเป็นโรคที่อยู่กับเราไปเรื่อยครับไม่ได้หายขาดไปไหน ไม่ว่าจะรักษาด้วยวิธีใดก็ตามเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยมีโอกาสโรคกำเริบได้ตลอดเวลาแต่การใช้ยาที่คุณหมอแนะนำหรือยาฉีดไมเกรนเนี่ยก็จะช่วยทำให้ความถี่ลดลงได้มากกว่าวิธีอื่นซึ่งแนะนำว่านะครับยาพวกนี้เนี่ยไม่ควรหาซื้อเองและไม่ควรฉีดเองควรจะมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแลยาฉีดตัวนี้ให้คุณและฉีดอย่างต่อเนื่องอย่างปลอดภัยนะครับ